สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านล่าสุดที่เรียกชื่อว่าหวยเกษียณกลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมไทยอีกครั้งหลังร่างพรบกองทุนการออมแห่งชาติสลากกอชผ่านมติเห็นชอบวาระสามในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรและเตรียมออกเป็นกฎหมายในอนาคตอันใกล้นี้ ช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ชวนทำความเข้าใจกลไกหวยเกษียณที่ว่ากันว่าเป็นนวัตกรรมช่วยให้ประชาชนมีเงินออมมากขึ้นมีนัยสำคัญที่ควรรู้อย่างไร หวยเกษียณคืออะไร หวยเกษียณคือนวัตกรรมเชิงนโยบายที่รวมเอาลักษณะการชอบลุ้นโชคของคนไทยมาเป็นแรงจูงใจในการเก็บออมกลไกของหวยเกษียณคือสามารถถอนเงินที่ซื้อสลากทั้งหมดออกมาได้ตอนเกษียณถือเป็นการสร้างการออมมิติใหม่ให้กับประชาชน คอนเซปต์ที่เข้าใจโดยง่ายของหวยเกษียณคือหวยที่เงินไม่หายลักษณะเป็นหวยที่ทุกบาทกลายเป็นเงินออมเนื่องจากหากไม่ถูกผลรางวัลเงินที่ซื้อสลากเหล่านั้นจะนำไปสมทบเป็นเงินออม ทั้งนี้กฎกติกาของหวยเกษียณเป็นดังนี้ หนึ่ง ประชาชนสามารถซื้อหวยเกษียณได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สอง ซื้อหวยเกษียณได้ไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน สาม ซื้อสลากได้ทุกวัน สี่ รางวัลจะออกทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้า ผู้ถูกรางวัลจะได้เงินรางวัลทันทีผ่านพร้อมเพย์โดยเงินค่าซื้อสลากทั้งหมดจะยังถูกเก็บเป็นเงินออมแม้ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ก็ตาม หก เมื่อผู้ออมเงินอายุครบ หกสิบ ปีจะคืนเงินทั้งหมดทุกบาทที่ซื้อสลากมาทั้งชีวิตโดยบวกกับผลตอบแทนการลงทุนให้กับผู้ออมด้วย เจ็ด สำหรับผู้ออมที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีสามารถซื้อหวยเกษียณได้เช่นกันแต่หลักการคือต้องออมไว้ ห้า ปีถึงจะสามารถได้รับเงินออมคืนโดยนับการออมตั้งแต่วันที่ซื้อครั้งแรกเช่นซื้อหวยเกษียณตอนอายุ หกสิบสาม ปีเงินที่ซื้อทั้งหมดจะได้รับคืนตอนอายุ หกสิบแปด ปี และ แปด กรณีเสียชีวิตเงินทั้งหมดจะตกอยู่กับทายาทหรือบุคคลที่ระบุไว้ตอนสมัครเข้ากองทุนกอช หลังการประชุมวาระที่ สาม สภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสิบแปด โครงการหวยเกษียณได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์เพิ่มเติมก่อนที่จะประกาศเป็นกฎหมายใหม่ต่อไปโดยมีข้อแก้ไขเพิ่มเติม คือ เปิดโอกาสให้มีการถอนเงินก่อนอายุ หกสิบ ปีโดยอาจจะมีการขีดเส้นระดับของเงินฝากที่สามารถถอนออกมาได้ในอนาคตเพื่อประโยชน์สูงสุดของโครงการ เปิดโอกาสให้ผู้ทุพพลภาพสามารถถอนเงินได้ก่อนอายุ หกสิบ ปีเป็นจำนวน สาม ครั้งจากเดิม หนึ่ง ครั้ง หวยเกษียณเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่มุ่งหวังให้คนไทยออมเงินเพื่ออนาคตทว่ายังมีอีกหลากหลายวิธีการในการออมเงินซึ่งท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆจุดเริ่มต้นอยู่ที่ความคิดของเราเองหากรู้จักสร้างวินัยในการออมชีวิตที่มั่นคงทางการเงินจะเกิดขึ้นในเร็ววัน ข้อมูลนี้อ้างอิงกองทุนการออมแห่งชาติ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์หากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้รับชมคลิปที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไป ขอบคุณ